อรุณสวัสดิ์ครับ ต้อนรับเช้าวันใหม่ด้วยใจที่พร้อมจะรับฟัง และสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ กับ Podcast สติในแก้วกาแฟครับ ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้วิธีการกดปุ่มหยุด เมื่อใจของเราวุ่นวายสับสนไปกับภาระงานมากมาย แต่มีหลายครั้งใช่ไหมครับ ที่ความวุ่นวายในใจไม่ได้มาจากงานที่อยู่ตรงหน้า แต่มาจากคำพูดของคนอื่นครับ อาจจะเป็นคำวิจารณ์คำพูดที่ไม่เข้าหู หรือบทสนทนาที่ตึงเครียดในที่ประชุม ทันทีที่ได้ยิน ร่างกายของเราตอบสนองทันที หัวใจอาจจะเต้นเร็วขึ้น รู้สึกร้อนวูบวาบที่ใบหน้า และมีความคิดอยากจะพูดอะไรบางอย่างสวนกลับไปทันที เราเรียกสิ่งนั้นว่าการโต้ตอบอัตโนมัติ หรือ reaction ครับ มันคือสัญชาตญาณการป้องกันตัวของเรา แต่วันนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมาฝึกฝนสิ่งที่ดีกว่านั้นครับ คือการเปลี่ยนการโต้ตอบที่มาจากสัญชาตญาณให้กลายเป็นการตอบสนองที่มาจากสติ หรือ response นั่นเองครับ หัวใจของเรื่องนี้อยู่ที่คำคำเดียวเลยครับ นั่นคือ ช่องว่าง หรือ the space ครับ นักปราชญ์กล่าวไว้ว่า ระหว่างสิ่งเร้าหรือคำพูดของคนอื่น และการตอบสนองของเรา หรือคำพูดของเรา มันมีช่องว่างเล็กๆ กั้นอยู่ อิสรภาพและความสงบสุขของเราทั้งหมด อยู่ในช่องว่างนั้นแหละครับ หน้าที่ของเราคือการฝึกให้ช่องว่างนั้นขยายให้กว้างขึ้น และเครื่องมือที่ดีที่สุดในการขยายช่องว่างนั้นคือ การหยุดหายใจ ครั้งต่อไปที่ท่านกำลังสนทนา แล้วมีคนพูดบางอย่างที่ทำให้รู้สึกกระทบใจ ก่อนจะเอ่ยปากพูดอะไรออกไป ลองทำสิ่งนี้ดูนะครับ 1. ฟังอย่างตั้งใจ หรือ mindful listening ขณะที่อีกฝ่ายกำลังพูด ลองเปลี่ยนจากการฟังเพื่อจะโต้ตอบ มาเป็นการฟังเพื่อจะเข้าใจดูครับ พยายามฟังว่าลึกลงไปภายใต้คำพูดเหล่านั้น เขากำลังรู้สึกอะไร เขากำลังกังวลอะไรอยู่ แค่การเปลี่ยนมุมมองการฟัง ก็ช่วยลดอารมณ์ของเราไปได้มากแล้วครับ 2. หยุดหายใจ หรือ the sacred pause นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุด หลังจากที่เขาพูดจบ อย่าเพิ่งพูดอะไรครับ ให้เราหยุดแล้วหายใจเข้าลึกๆหนึ่งครั้ง หายใจออกยาวๆหนึ่งครั้ง ลมหายใจหนึ่งครั้งนี้แหละครับ คือช่องว่างที่เรากำลังสร้างขึ้น มันคือเวลาที่เราดึงสติกลับมาอยู่กับตัวเอง ตัดวงจรการโต้ตอบอัตโนมัติ 3. ตอบสนองอย่างมีสติ หรือ mindful speaking เมื่อใจของเรานิ่งขึ้นแล้ว ค่อยเลือกคำพูดที่จะตอบกลับไป ลองถามตัวเองในใจเร็วๆว่า เราจะพูดอะไรเพื่อให้สถานการณ์นี้ดีขึ้น คำพูดที่ออกมาจากใจที่สงบ แม้จะเป็นคำพูดที่เรียบง่าย แต่จะทรงพลังและสร้างสรรค์กว่าคำพูดที่ออกมาจากอารมณ์ชั่ววูบเสมอครับ การฝึกแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องยอมแพ้ หรือเห็นด้วยกับทุกเรื่องนะครับ แต่มันคือการฝึกที่จะเป็นนายของคำพูดและความรู้สึกของตัวเอง เราเลือกที่จะไม่สาดน้ำมันเข้ากองไฟ แต่เลือกที่จะเป็นน้ำเย็นที่ช่วยให้สถานการณ์คลี่คลายลงได้ครับ การบ้านทางใจสำหรับวันนี้ ในบทสนทนาครั้งต่อไป โดยเฉพาะเมื่อมีคนพูดบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่พอใจ ก่อนจะเอ่ยปากตอบกลับไป ลองใช้อาวุธลับของเราดูนะครับ นั่นคือ การหยุดเพื่อหายใจเข้า ออกหนึ่งครั้งก่อนพูด คำพูดที่ทรงพลังที่สุด อาจไม่ใช่คำพูดที่เฉียบคมที่สุด แต่คือคำพูดที่ออกมาจากใจที่สงบ และเปี่ยมด้วยความเข้าใจ ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณสามารถสื่อสารกับผู้คนรอบข้าง ได้อย่างราบรื่นและสร้างสรรค์นะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้ากับสติในแก้วกาแฟสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ